ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ เลย อั่น เตลิดเลยแต่ว่าห้าชั่วโมง เป็นตาหน่ายแรงบ่ เลยไปเตลิดเตะเลย โอ๊ย หน่ายแรงหลาย อั่น มื้อนั้นเอาเหรียญมารีวิว จักเอาเหรียญไว้ไส หาเหรียญก็บ่พ้อ หาอยู่เบิดมื้อเบิดวันอยู่ค่ำ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจ บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำดอกผู้ข้าก็ดาย มางมเฮ็ดงานให้พี่ยูอยู่ <laughs> มางมเฮ็ดงานให้พี่ยูอยู่ ขึ้น ขอบคุณเด้อคุณจิโปม <coughs> โอ๊ย สลีบคันคอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ป้า ป้าบัวเลาว่าว่าเลาสิไปลอกตา เลาไปลอกไปบุ โอ๊ย คันลอกตามาอั่นพี่บัวอย่าฟ้าวมาเฮ็ดโทรศัพท์ง่ายเด้อ บ่ซั้นบ่ได้เดะ ตั้งแต่น้องบ่ลอกตาบ่หยังอั่นยังสินั่นอยู่ หวัดดีค่ะหกล้านดวงใจได้หกล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นคุณดามาคนตามคุณดามาเท่าใดบุ <laughs> ช่องขึ้นวือวือ แต่ก่อนนี่ <laughs> ช่องขึ้นวือวือคุณดามา คนตามคุณดามาเท่าใดบุ บ่ทันโดนสิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด <laughs> ดีใจว่าซั้น <laughs> ของเขาได้เป็นแสน <laughs> ขอบคุณหลายหลายเด้อหกล้านดวงใจ <laughs> ได้สิบแปดได้สิบเก้าเขา ดีใจบักคักเลย <laughs> พี่ยูเปิดการมองเห็นดีใจ อั่น ตั้งแต่เปิดอันนั้นใหม่ใหม่ตั้งแต่คุณ อั่น อันนี้แหมเฮ็ดจั่งซี้บ่เป็นเฮ็ดเป็นตัวหนังสือใส่ อั่น ใส่ อั่น นั่นคลิปบ่เป็นแหมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นอยู่ตั้งแต่คลิป อั่น คลิปสั้นคลิป short แต่คลิปยาวเฮ็ดบ่เป็นแหม เขาบอกให้เฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดบ่เป็นจักสิเฮ็ดวิธีใด อั่น อยากเฮ็ดเป็นคือหยังก็เฮ็ดบ่เป็น เว้าเรื่องนั้นลูกสอนไปทีหนึ่งแล้วแต่ว่าแฮ่งบ่จำจักเขาไปเอาแบบใดมาสอนบุ จากเขาสอนก็เบิ่งคือจั่งสิเป็นนี่บัดพอหนีจากเขามาแล้วลืมเบิดซุแนวเลย เมียบ้านไปบัดนี้สิให้ลูกสอนใหม่อยู่ โอ๊ยพี่น้องเอ้ยจำ ความจำบ่ดี จำแล้วก็ลืม เขาบอกจ้าอย่างเดียวจ้าก็ลืม ลืมปั๊บเลย จักสิกินข้าวกับหยังดีเด้อบัดนี้หวัดดีค่ะหาร้านดวงใจโอ้ มีปลากระป๋องอยู่ ลืมคาว อั่น ธนากรเอา อั่น บักหุ่งมาให้ บักหุ่งเหิม บักหุ่งเหิมมาให้อยู่ เดี๋ยวสิไป อั่น แกงใส่บักหุ่งเหิมเอาดอก แกงซดน้ำกินแซ่บแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อั่น คันได้กินน้ำมันค่อยแซ่บมันค่อยสิรองคอ